ครับขอบพระคุณมากครับดร.สมศักดิ์ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ผลงานวิจัยนะฮะของทีมวิจัยของศูนย์วิจัยวิศวกรรมปฐพีและฐานรากของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในหัวข้อการบรรยายคือการจัดการดินถล่มนะฮะแล้วก็การเคลื่อนตัวของมวลดิน นะฮะในชุมชนบนพื้นที่สูงนะครับในพื้นที่ทับซ้อนนะครับนั้น keyword ตรงนี้ใน title เนี่ยจะมีหลาย ๆ เรื่องนะครับมีคำว่าดินถล่ม นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นดินถล่มเท่านั้นการเคลื่อนตัวก็เป็นภัยได้นะครับแล้วก็สำหรับปัญหาคือปัญหาสำหรับชุมชนที่อยู่บนที่สูง และอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกับป่าไม้ทับซ้อนกับอุทยานนะครับ ถ้าเราดูในภาพรวมนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของ ผลกระทบนะฮะจากการเคลื่อนตัวของมวลดินเนี่ยนะครับที่เราเห็นชัดๆเห็นบ่อยๆนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของการไหลหลากนะครับของมวลซากพิบัตินะหรือ debris flow นะครับนะฮะซึ่งก็จะไหลลงมานะฮะจากบริเวณภูเขาสูงนะครับแล้วลงมาทำผลกระทบนะฮะต่อชุมชนที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งกรณีนี้ก็เห็นโดยทั่วไปนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของเขาพนมนะฮะจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งเคยเกิดเหตุนะฮะ บริเวณภูเขาหินแกรนิตนะฮะมีการสไลด์มีการพัดพานะครับแล้วก็นำมวลวัสดุไหลลงมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมี ลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับของปัญหาการเคลื่อนตัวของดินเนี่ยซึ่งไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านล่างที่ไหลลงหรือพังมาแล้ว ก็คือบริเวณที่อยู่บน slope นะฮะหรือที่ลาดชันรวมถึงบริเวณที่เป็นยอดเขานะครับลักษณะของปัญหาคืออาจจะไม่ใช่เป็นการสไลด์ลงมาทีเดียวนะครับนะ แต่จะเป็นการเคลื่อนนะฮะของมวลดินนะครับค่อยๆขยับตัวตามสภาพธรรมชาตินะครับเนื่องจากการผุพังการกัดเซาะนะครับของน้ำนะครับก็ทำให้เกิดการเคลื่อนของมวลดิน ปัญหาก็จะไม่เกิดครับถ้าเกิดไม่มีชุมชนอยู่ข้างบนนะฮะแต่นี่คำถามก็อาจจะตั้ง ขึ้นมาลอยๆก่อนว่าเอาแล้วชุมชนไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีความชัน ที่ตามกฎหมายแล้วประกาศเป็นพื้นที่ป่าได้อย่างไรนะครับ นี่คือตัวอย่างการเคลื่อนตัวนะครับนะฮะของ พื้นที่ชุมชนนะครับหรือพื้นที่ สำนักสงฆ์อันนี้เป็นสำนักสงฆ์นะครับที่มีการเคลื่อนตัวแล้วก็เกิดความเสียหายต่ออาคารนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็คือสร้างความเสี่ยงนะครับต่อชีวิตของผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในอาคารนั้น นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยบนไหล่เขาในพื้นที่ที่สูงชันนะครับมี elevation สูง นะครับก็มีความเสี่ยงนะฮะต่อการเคลื่อนตัวแม้จะไม่มีการพิบัติก็ตามครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเกิดเรามองเป็นภาพใหญ่นะครับมองลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิประเทศนะครับ ของภูเขานะครับ บริเวณยอดเขาเนี่ยนะครับซึ่งอย่างในรูปนี้จะเห็นว่ามีชุมชนชาวเขานะครับหรือชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อฝนตกลงมานะครับหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าน้ำก็ต้องไหลลงมาตามร่องเขา นะครับนะฮะซึ่งถ้าเกิดดูรูปด้านขวาบนนะครับจะเห็นว่าการไหลของน้ำเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะการไหลของน้ำ ที่อยู่ตามร่องนะครับแต่น้ำใต้ดินนะฮะซึ่งซึมซับแล้วก็สะสมตัวบริเวณยอดดอยเนี่ยนะครับก็จะไหลใต้ดินนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนแปลง hydraulic gradient หรือความเร็วการไหลเนี่ยนะครับณบริเวณซึ่งเป็นเขาเรียกว่า nick point นะฮะก็ส่งเสริมนะฮะทำให้เกิด erosion ได้เยอะนะครับแล้วก็เกิดการสไลด์นะฮะของบริเวณที่เป็นยอดหรือว่าเป็นบริเวณรอยต่อระหว่าง ยอดเขานะครับแล้วก็ไหล่เขานะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็เห็นได้โดยทั่วไปนะครับของการชะล้างพังทลายนะครับบริเวณตั้งแต่ยอดเขาลงมาตามร่องนะครับซึ่งก็มีทั้งพฤติกรรมนะฮะของการเพิ่มแรงดันน้ำบริเวณ nick point รวมถึง erosion นะฮะที่เกิดขึ้นบริเวณร่องการไหลนะครับ นะฮะซึ่ง จะไม่เป็นปัญหาเลยนะครับถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ก็จะเกิดปัญหาอย่างลักษณะแบบนี้นะครับท่านจะเห็นตรงกลางนะครับนี่บริเวณดอยแม่สลองนะครับซึ่งเป็นร่องการไหลนะครับแต่ว่ามีการพัฒนาพื้นที่นะครับจนกระทั่งมันไปปกคลุมนะฮะบริเวณซึ่งจะมีการเคลื่อนตัว นะครับ ซึ่งการเคลื่อนตัวดังกล่าวนะครับนะฮะอย่างที่รุนแรงที่สุดนะฮะอย่างที่เห็นในรูปนี้ในพื้นที่นี้ก็คือการเคลื่อนของอาคารที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับเป็นโรงแรมนะครับแล้วก็เกิดการยุบแล้วก็ทรุดตัวลงไปนะครับนะฮะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วจะถามว่าเป็นการเกิดแลนด์สไลด์หรือไม่นะครับหรือจริงๆแล้วมันจะเป็นการกัดเซาะนะครับในพื้นที่ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงความชันแล้วก็ไปส่งผลต่อฐานรากทำให้เกิดการยุบตัวนะฮะซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแลนด์สไลด์เสมอไปนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะฮะบริเวณซึ่ง อยู่บริเวณสันเขาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถนนเนี่ยแหละครับหรือไหล่เขาเนี่ยนะฮะก็จะมีการปลูกสร้างอาคาร นะครับนะฮะซึ่งอาคารเนี่ยถ้าตาม common sense นะครับเราจะเห็นว่าอาคารที่ปลูกสร้างตามไหล่เขาแบบนี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงต่อความเสียสมดุลนะครับอย่างมากนะครับแล้วมาประกอบกับธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสภาพไหล่เขาตามที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งจะเกิดการกัดเซาะแล้วก็มีความชันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นถ้าอาคารก่อสร้างไม่ดีก็จะเกิดการพิบัตินะฮะการเอียงตัวการไหลตัวลงไปนะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยจะเกิดไปเรื่อยๆครับเราเคยได้ยินข่าวมาเรื่อยๆนะครับแต่ในอนาคตก็จะเกิดเรื่อยๆตราบใดที่มันยังมีการกัดเซาะพังทลายแล้วก็ตราบใดที่ยังมีอาคารที่ก่อสร้างในพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงตรงบริเวณ nick point อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ คำถามคือการลักษณะการเคลื่อนตัวดังกล่าวนะครับเราจะเตือนภัยกันยังไงนะครับเราก็อาจจะเตือนได้นะโดยวิธีการเตือนภัยทางตรงนะครับเช่นการติดเครื่องมือวัดการเคลื่อนตัวซึ่งอันนี้ตรงที่สุดแล้วนะครับนะฮะหรือว่าอาจจะทำการมอนิเตอร์ผ่านดาวเทียมนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบการเคลื่อนตัว นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยก็ต้องคงจะต้องมาตรวจสอบว่าเราจะต้องไปติดตั้งบริเวณที่มีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็มีภัยที่มีการเคลื่อนตัวคือมี hazard ที่ชัดเจน นะครับนะฮะ สำหรับการเตือนภัยด้วยน้ำฝนนะครับคงไม่สามารถที่จะใช้เตือนภัยได้ 100% สำหรับพื้นที่ที่บนอยู่บนภูเขา นะครับนะฮะเพราะว่า มันปริมาณน้ำฝนนะครับนะฮะที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับบริเวณที่เป็นยอดเขาเนี่ยนะครับรวมถึงการกัดเซาะและ erosion เนี่ยนะครับบริเวณด้านล่างที่เป็นร่องเนี่ยนะครับนะฮะก็อาจจะมี เขาเรียกว่า threshold นะครับซึ่งจะมีการประเมินที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ถึงแม้จะเตือนได้เนี่ยคำถามถัดไปคือคนที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยเตือนแล้วจะไปไหนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับซึ่งก็เคยมี การเตือนภัยนะครับของหน่วยงานนะครับ ที่เวลาฝนตกหนักนะครับก็จะเตือนภัยบนยอดเขาปรากฏว่า นะครับบนชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยนะครับเขาก็จะมี เรียกว่าเส้นทางจราจรที่ลำบากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเตือนไปก็หนีกันไปไหนไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองในมุมของ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับว่าการเคลื่อนตัวตามธรรมชาติของมวลดินเนี่ยมันจะไปส่งผลทำให้เกิด การเสียหายต่ออาคารสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ชีวิตนะถามว่าในเชิงการควบคุมเรามีพรบอะไรบ้างครับเรามีพรบควบคุมอาคาร เรามีพรบขุดดินและถมดินซึ่งทั้งสองพรบเนี่ยนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์ในการควบคุมอาคารและก็การขุดดินถมดินปรับพื้นที่ดินในเขตพื้นที่เทศบาล หรือพูดง่ายๆว่าพื้นที่ราบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนะมีการปรับปรุง กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับพรบนี้มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีการออกมาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานประกอบการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับอาคารการขุดดินและถมดินนะครับในพื้นที่เสี่ยงดินถล่ม นะครับซึ่งใน มาตรฐานฉบับนี้นะครับก็มีข้อกำหนดแนะนำนะครับว่าบริเวณไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงดินถล่มนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีด้วยนะครับนะมาตรฐานนี้ก็แนะนำนะครับว่าไม่ควรจะมีการสร้างอาคารบริเวณพื้นที่นั้นซึ่งในพรบมีอำนาจอยู่แล้วนะครับในการประกาศห้ามก่อสร้าง นะครับหรือบริเวณที่เป็นที่ลาดเชิงเขานะครับนะฮะก็แล้วก็มีน้ำไหลนะครับก็ห้ามสร้างนะครับรวมถึงบริเวณที่เป็นอาคารนะครับถ้าเกิดจะมาสร้างติดไหล่เขาหรือว่าอยู่บนยอดเขาเนี่ยก็ต้องมีระยะเว้นนะฮะเผื่อจะมีการเคลื่อนตัวเกิดขึ้นรวมถึงอาคารที่มีขนาดใหญ่นะครับเวลาจะก่อสร้างเนี่ยนะครับก็ต้องมีการคำนวณแล้วก็รับรองนะครับนะฮะโดยวิศวกรนะครับนะฮะเพื่อที่จะ ให้เกิดความปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะฮะถึงแม้จะมีมาตรฐานมีข้อแนะนำดังกล่าวนะครับเราก็เห็นได้โดยทั่วไปนะครับว่าบริเวณพื้นที่ดอยเนี่ยก็ยังมีอาคารสูงๆอยู่ในพื้นที่ชันๆนะครับมีการตัดไหล่เขาต่างๆคำถามคือแล้วเขาก่อสร้างได้อย่างไรทั้งๆที่เป็นพื้นที่ป่าทั้งๆที่ มีการควบคุมอาคารนะฮะที่จะเข้าไปบังคับใช้ได้ นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกจากเรื่องของอาคารแล้วเรื่องของการปรับพื้นที่นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะฮะบริเวณพื้นที่ซึ่งมันมีความชันในระดับหนึ่งมีความเสี่ยงอยู่ในระดับหนึ่งถ้าเราไปตัดให้มันชันขึ้นนะฮะก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับพรบขุดดินและถมดินเนี่ยสามารถมีอำนาจที่จะกำหนดนะครับว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยง นะฮะต่อดินถล่มเนี่ยก็ห้ามขุดดินและถมดินรวมถึง สามารถให้ข้อแนะนำได้ว่าถ้าจะต้องตัดนะฮะไหล่เขาเพื่อก่อสร้างเนี่ยนะครับนะฮะควรจะต้องตัดไหล่เขาอย่างไรนะครับแล้วก็วางอาคารไว้ตรงไหน แต่ก็เช่นเดียวกันครับเราก็ยังเห็นนะฮะว่าการก่อสร้างเนี่ยนะครับนะฮะที่บริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะเมื่อไปตัดไหล่เขาเนี่ยก็ยังมีปรากฏให้เห็นโดยทั่วไปคำถามก็เลยเป็นคำถามใหญ่ๆว่าแล้วก่อสร้างไปได้อย่างไรนะครับ คำตอบก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับว่า ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับเรามีปัญหานะครับเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนนะครับมีชาวบ้านมากกว่า1ล้านคน ตามข้อมูลตัวนี้นะครับนะฮะที่มีปัญหาข้อพิพาทที่ดินกับหน่วยงานรัฐซึ่งถ้าเกิดจำแนกมาจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยประมาณ 4.5 แสนคนนะ 450,000 คนนะครับแล้วก็ ป่าอนุรักษ์นะครับอีก 300,000 กว่าที่ดินสปก.อีก 200,000 กว่านะครับแล้วก็ราชพัสดุนี่น่าจะเป็นในเมืองนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่ทับซ้อนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพื้นที่ซึ่งยังมีการประชาชนไปอยู่อาศัยในพื้นที่ก่อนที่จะมีการประกาศเรื่องป่านะครับก่อนจะมีการประกาศเรื่องอุทยานนะครับก็เกิดข้อขัดแย้งข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับทำให้ เจ้าของพื้นที่ซึ่งเป็นป่าไม้นะครับนะฮะไม่สามารถที่จะเรียกว่าดำเนินการนะครับเอา เรียกจัดการทางกฎหมายในเรื่องอื่นได้นะครับเพราะว่ายังไม่เคลียร์กันนะครับส่งผลให้กฎหมายต่างๆที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะรวมถึงกฎหมายอื่นๆด้วยไม่สามารถ apply เข้าไปใช้ได้โดยตรงพูดง่ายๆว่าคุณไปควบคุมอาคารในพื้นที่ซึ่งมีการก่อสร้างที่ยังไม่เคลียร์หรือไม่ถูกต้อง นะฮะไม่ได้นะฮะคือคุณไปคุมเขาไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดนะฮะปัญหาที่เป็นช่องว่างนะครับหรือเป็นแกลบดังกล่าวนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเช่นหมู่บ้านดอยช้างนะครับ หมู่บ้านดอยช้างอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับอยู่บนพื้นที่สูงนะครับนะฮะพื้นที่ประชากรรวมทั้งหมดตรงนี้ประมาณ 6,000 คนนะครับแล้วก็ หมู่บ้านเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็น คอลูเวียมนะฮะเพราะว่าเกิดการสไลด์ของมวลดินแล้วก็มาสะสมตะกอนบริเวณนี้นะฮะก่อนที่จะลงมานี่ก็เป็น slope ที่ชันลงมานะครับถ้าเห็นในภาพใหญ่นะครับก็จะเห็นว่าจุดสีชมพูเนี่ยนะฮะคือตำแหน่งของบ้านนะครับอันนี้คือยอดเขานะครับแล้วก็ท่านจะเห็นร่องน้ำต่างๆนะครับซึ่งเคยมีนะครับอยู่แล้วก็ถูกการก่อสร้างอาคารนะครับรวมถึงการปรับพื้นที่ถมดินขุดดินเนี่ยนะครับ ปิดทับนะฮะบริเวณพื้นที่นี้นะครับ นะฮะส่งผลทำให้บริเวณดอยช้างเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับนะฮะเนื่องจากว่าหนึ่งก็คืออยู่บนพื้นที่ colluvium นะฮะซึ่งมีความไม่ stable อยู่แล้วนะครับเมื่อมีน้ำเปลี่ยนแปลง2คือมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะฮะโดยการถมบ่อบ้างนะฮะถมพื้นที่ที่เป็นร่องน้ำบ้างนะครับแล้วก็ปลูกสร้างอาคารท่านจะเห็นว่าก็มีการเคลื่อนตัวมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับเช่นถนนเกิดการขยับตัวไปทุกๆปีนะครับกำแพงแยกนะฮะเสาโยต้นไม้เอียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดนะครับช้าๆเพราะว่าเนื่องจากในพื้นที่ colluvium นี้ slope ส่วนใหญ่ก็จะไม่ชันเท่าไหร่นะครับประมาณ5องศา10องศาไม่ได้เกิดการสไลด์พิบัติลงมาทีเดียวนะครับอันนี้เป็นแผนที่นะครับนะฮะซึ่งทำการสำรวจนะครับว่าบริเวณไหนบ้างนะครับที่มีอาคารที่มีความเสียหายนะครับอันนี้ up slope นะครับอันนี้ down slope นะฮะก็จะเห็นว่าจะมีพื้นที่บริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ colluvium ใหญ่เนี่ยนะครับนะฮะซึ่งมีอาคารเกิดการเคลื่อนตัวแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เมื่อทำการสำรวจอย่างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ resistivity นะฮะมีการเจาะสำรวจระดับลึกนะครับติดตั้งเครื่องมือวัดนะฮะ inclinometer observation well ก็พบว่า colluvium เนี่ยนะประมาณ 20 เมตรนะครับแล้วก็ มีความชุ่มน้ำมากนะครับนะ observation well แสดงถึงระดับน้ำใต้ดินในช่วงฤดูฝนในบางตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่เท่าระดับผิวดินหรือบางตำแหน่งล้นออกมาจากผิวดินนะครับนั่นหมายถึงว่ามันมี pressure ค่อนข้างเยอะนะครับ จากการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คือมีการเก็บโดย satellite นะฮะ survey นะครับเป็นระยะเวลาช่วงเวลาต่อๆกันนะครับก็พบทิศทางการเคลื่อนตัวไปในทาง down slope อย่างชัดเจนนะครับนะฮะตามทิศทางลูกศรตรงนี้ก็คือไหลไปตามร่องน้ำเดิมนะฮะที่เคยปรากฏอยู่ ข้อมูลจากการติดตั้ง inclinometer นะครับก็พบว่า ถึงแม้ว่า colluvium เนี่ยจะหนา 20 เมตรนะครับแต่การเคลื่อนตัวหลักเนี่ยเกิดขึ้นนะบริเวณ 5 เมตรแรกอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะอันนี้เป็นช่วงแรกในการติดตั้ง inclinometer เสร็จแล้วเนื่องจากการเคลื่อนตัวมากเกินไปนะครับอันนี้คือประมาณ 10 เซน 9 เซนเกือบจะ 10 เซนจนกระทั่ง inclinometer เนี่ยไม่สามารถอ่านได้ก็ติดตั้งใหม่ก็เคลื่อนตัวอีกนะครับประมาณ 12 เซนนะครับในเวลาประมาณ 1.5 ช่วงฤดูฝนคือมันจะเคลื่อนเฉพาะฤดูฝนนะครับนะฮะแต่ว่าเวลาเราติดมันคล่อมๆไม่ถึง 2 ฤดูฝนดีนะครับนะฮะก็คือประมาณ 1.5 เท่าของฤดูฝนนะฮะซึ่งคำนวณอัตราการเคลื่อนตัวเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 5 ถึง 10 มิลลิเมตรต่อปีนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตาม rate การเคลื่อนเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณช่วงประมาณ slow แล้วก็ very slow นะครับ นะจากข้อมูลดังกล่าวนะครับเมื่อดูข้อมูลที่ละเอียดขึ้นก็พบว่านะครับนะระดับน้ำใต้ดินนะครับซึ่งมีการตรวจวัดนะครับมีการเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูฝนนี่คือปริมาณน้ำฝนแล้วก็จากการ back analysis จากข้อมูลการเจาะสำรวจและสำรวจดินเนี่ยก็สามารถหาค่า factor of safety ของ slope ได้ก็จะเห็นว่าทั้งช่วงนะฮะของฤดูฝนเนี่ยมีการเคลื่อนตัวของมวลดินอย่างชัดเจนนะครับนะฮะเนื่องจากว่านะครับมีการขยับตัวนะฮะแล้วก็มีน้ำใต้ดินสูงนะครับเราสามารถทำแผนที่ที่เรียกว่าเป็นแผนที่การเคลื่อนตัวของดินกำหนดความเสี่ยงต่างๆได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางทีมวิจัยก็ได้เข้าไปหาทางจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับนะรวมถึงนะครับยกระดับนะฮะของปัญหาเนี่ยนะครับไปถึงระดับกระทรวงนะครับท่านรัฐมนตรีช่วย นะครับกระทรวงเกษตรก็ลงพื้นที่มานะครับเพื่อที่จะมาช่วยแก้ปัญหามีการตั้งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบมีหลายหน่วยงานมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะเข้าไปหน่วยงานได้นั้นน่ะจะต้องเข้าผ่านประตูของกรมป่าไม้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ป่าไม้หน่วยงานอื่น ก็เข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ไม่ได้นะครับถ้ากรมป่าไม้ไม่ได้อนุญาตก็ต้องใช้พรบป่าไม้มาตรา 17 วงเล็บ 1นะครับเพื่อให้หน่วยงานอื่นๆเข้าไปดำเนินการได้ นะครับนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทิศทางของปัญหาพื้นที่ทับซ้อนก็ดีขึ้นนะครับหลังจากครม.นะครับในชุดที่แล้วนะครับมีการทำเรื่องของ One Map แล้วก็มีการเคลียร์ในเรื่องของคนที่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยนะครับนะฮะสามารถที่จะ เรียกว่าคุยแล้วก็จัดข้อตกลงกันได้นะครับในการอยู่อาศัยได้ นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสำหรับดอยช้างเนี่ยก็มีการศึกษานะครับใน2เรื่องนะครับก็คือการจัดการ ลดการเคลื่อนตัวโดยการทำรางระบายน้ำผิวดินนะฮะเพื่อที่จะตัดน้ำผิวดินรวมถึงมีแผนที่จะทำการจัดการน้ำใต้ดินนะครับนะฮะเมื่อมีการทำรางระบายน้ำนะครับเพื่อตัดน้ำผิวดินไปเนี่ยปรากฏว่า เราเก็บข้อมูลประมาณ 7-8 ปีนะครับจะเห็นว่าระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ Factor Safety ก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดี นะครับ เรามีแผนนะครับที่จะ ชวนทางชุมชนนะครับในการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็ยังเป็นแผนอยู่ แต่แผนที่ค่อนข้าง solid นะครับก็คือการวางแผนที่จะต้องทำเขาเรียกว่า shaft drain นะครับ shaft drain เนี่ยก็คือการฝังนะฮะตัวบ่อนะฮะขนาดใหญ่ diameter 6 เมตรถึง 10 เมตรลึกประมาณ 10 เมตรนะครับนะฮะแล้วก็เอาเครื่องเจาะลงไปแล้วก็เจาะ horizontal drain เป็นแฟนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะดึงน้ำใต้ดินเข้ามานะครับในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ
เหลือ 2 นาทีครับ
ลดระดับน้ำใต้ดินครับแล้วก็เพิ่ม factor safety ได้นะครับนะฮะก็ทำให้การเคลื่อนตัวก็น่าจะหยุดนะครับ นะฮะซึ่งก็มีลักษณะของ sharp drain หลายแบบนะครับซึ่งสามารถที่จะก่อสร้างได้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างการทำในต่างประเทศ นะครับนะฮะซึ่งพอเราประเมินความเป็นไปได้ในการทำในพื้นที่ดอยช้างเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าดอยช้างเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับนะอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับนะฮะก็คือว่าสำหรับดอยช้างก็อยู่ในระหว่างกระบวนการนะครับแล้วก็มีกระบวนการที่กำลังคุยกับกรมทรัพยากรธรณีเช่นเดียวกันแต่ในพื้นที่ซึ่งเดินหน้าไปล่วงหน้าแล้วนะครับก็คือที่ดอยแม่สลองนะครับมีการศึกษาแล้วก็ออกแบบนะครับเพื่อที่จะทำ horizontal drain นะครับนะเพื่อที่จะระบายน้ำออกนะครับจากใต้ดินรวมถึงว่าน้ำที่ระบายออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้ในหน้าแล้งได้นะเป็นการลดภัยแล้ง นะ in the meantime นะครับก็คือเราก็คงจะต้องทำการมอนิเตอร์การเคลื่อนตัวซึ่งปัจจุบันก็ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปใช้ inclino ก็อาจจะต้องติดนะแต่ว่าก็ใช้ InSAR เข้ามาช่วยนะครับในพื้นที่ดอยช้างแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับความคิดในการก่อสร้างอาคารในพื้นที่สูงให้กับชุมชนนะครับโดยข้อสรุปแล้วนะครับนะ การจัดการในพื้นที่ลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยเราจะต้องมี3เรื่องนะครับอันที่1ก็คือมี fact ก็คือข้อมูลทางวิชาการงานวิจัยจะต้องแสดงความเป็นจริงออกมาอันที่2นะครับจะต้องคุยกับชุมชนมีความมีส่วนร่วมของชุมชนอันที่3นะครับเมื่อ2อันมันประจวบกันแล้วก็ต้องไปสู่ภาคนโยบายนะครับเพื่อที่จะผลักดันนะตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนกระทั่งถึงภาครัฐในนโยบายส่วนบนนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ขออนุญาตแชร์ครับขอบพระคุณครับ